มาดูศาสนาของแต่ละประเทศกันนะคะ
ประเทศมาเลเซียนับถือศาสนาอิสลามค่ะ
ประเทศอินโดนีเซียนับถือศาสนาอิสลามค่ะ
ประเทศเวียดนามนับถือศาสนาพุทธค่ะ
ประเทศพม่านับถือศาสนาพุทธค่ะ
ประเทศฟิลิปปินส์นับถือศาสนาคริสต์และอิสลามค่ะ
ประเทศกัมพูชานับถือศาสนาพุทธค่ะ ประเทศลาวนับถือศาสนาพุทธค่ะ
ประเทศสิงคโปร์นับถือศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาฮินดู ศาสนาอิสลามค่ะ
ประเทศไทยนับถือศาสนาพุทธค่ะ
คริสต์อิสลามว่ะ
คริสต์อิสลาม
ประเทศฟิลิปปินส์นับถือศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลาม